ตลาดกรีน มอมีอะไร มีน้ำพริกให้กิน แถมยังมีหลายรสชาติให้เลือกอีกต่างหากต่อด้วยก๋วยจั๊บพะโล้สดตอนเช้าเช้าๆคืออื้อหือมีไส้อั่วจิ๋วกินคู่กับพริกเขียวคือฟินมาก บ้าบิ่นเตาถ่านก็เด็ดใช่ย่อย
แป้งหนานุ่มไส้มะพร้าวจุกจุก
นี่เลยภูมิใจนำเสนอย่างเกลือนั่นเอง
กบ
ต่อด้วยน้ำมะพร้าวหวานหวานสดสดๆจากสวน ถ้าสดกว่านี้ต้องกินบนต้นแล้วเลย ไม่ได้มีแค่ของกินขายยังมีผ้าไหมขาย ต้นไม้ก็มีขายจ้า ของกระเทียมพริกแห้งข้าวของเครื่องใช้ก็มี เดินเดินไปก็มีน้องช้างให้ดูด้วยจ้าทุกคน ใกล้ตลาดยังมีวัดอีกด้วยนะ แวะมาไหว้พระทำบุญกันได้เลย
มา
ที่เดียวทั้งอิ่มท้องทั้งอิ่มบุญกันเลยทีเดียวเชียวค่ะ แต่ถ้าแวะมาพักที่ Destino ก็มีอาหารอร่อยๆจัดเสิร์ฟพร้อมทานให้เหมือนกันค่ะ ฝาก Destino Hotel Surin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ